โอ้โห มาแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โหนี่มาด้วยความแบบสนุกสนาน energetic แล้วแล้วคือจับปลามาด้วยนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วฮะ ว้าว ส่งเสียงกับยัยซังของเราด้วย โอเค อ่ะ มาตอนนี้มากันครบแล้วโทมี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับโอ้โหนะครับตอนนี้ บอกว่าบอกว่าสังเกตที่ฮักหล่นไปเลยเอาเขาเจอเขาทักทายเขาทักทายกันเขาทักทายกันโอเคเขาทักทายกันนี่ได้เลยได้เลยฮะทักทายเลยอ๋อ อะไร อะไรอะ ยังไงกันอ๋อ ยังไงนะฮะอ๋อเขาเขามีของมาฝาก อ๋อคุณโฟกัสซังก็คือเก็บมามาให้โทมี่อ๋อใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เหรอฮะแล้วอันนี้ปลาของใครกันเนี่ย อ๋อเขามาถือเฉยๆโอเคมาอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อาร์ตขอให้ทั้งสองคนขยับขึ้นหน้าสองก้าวครับขยับขึ้นหน้าสองก้าวปึ๊บปึ๊บเอาปลาหล่นซะแล้วปลาหล่นซะแล้วเอาล่ะมาทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับน้องโทมี่นะครับแล้วก็โฟกัสซังของเราด้วย เอาล่ะก่อนอื่นตอนนี้ขึ้นมาครบกันละขยับขึ้นหน้าอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ เดินขึ้นหน้าสองก้าวครับโทมี่อีกสักหนึ่งก้าวได้ไหมเออโอเคแล้วขึ้นหน้าขึ้นหน้าไม่ใช่ถอยหลัง แหมโฟกัสซังนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวถามโทมี่ก่อนเลยถือว่าวันนี้เปิดตัวครั้งแรกเลยมาเจอกับเพื่อนๆแล้วก็โอ้โหนี่เพื่อนๆมาเยอะมากเลยรู้สึกยังไงบ้างครับโทมี่ อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมครับแต่ก็ ยังไงต่อครับตื่นเต้นแล้วก็ แล้วก็ดีใจไหมดีใจไหมอ๋อดีใจด้วยยังไม่ได้ถามเราแป๊บนึงผมก็สั่งนะครับแป๊บนึงสิ แป๊บนึงเดี๋ยวคุยด้วยเดี๋ยวคุยด้วยโอเคตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเนาะโอ้น่ารักมากเลยนะครับอ่ะแล้วก็นะครับท่านนี้ครับไปแล้วนะฮะไปแล้วนะ ครับเอ้ยอ๋อโอเคฝากฝากไว้ฝากไว้ฝากมาฝากมาโอเคแล้วผมก็สั่งนะครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ได้มาเจอกับนี่แฟนๆเยอะมากเลย อ่าตื่นเต้นที่สุดเลยเออตื่นเต้นเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่อย่างนี้ครับแน่นอนว่าโทมี่เองก็เป็นตัวแทนของแบบความเฟรชชี่นะครับของแบบ lovely ด้วยนะฮะแล้วก็ความเป็นมิตรเนาะเจอเจอกันแบบนี้ก็จะมีแต่รอยยิ้มตลอดเลยนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราอยากเห็นทั้งคู่แบบโพสท่าน่ารักน่ารักให้กับทุกคนดูหน่อยได้ไหมได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมโทมี่โทมี่ได้เนาะโทมี่พร้อมด้วยโพสซังพร้อมไหม พร้อมเหมือนกันนะโอเคอ่ะ ขออภัยพี่ขอโทษพี่ขอโทษเอาพูดไม่จบเนาะอ่าว่าไงต อ่าพร้อมแล้วครับใช่ไหมอ๋อโอเคโทมี่พร้อมไหมโอเคเดี๋ยวโทมี่โทมี่ต้องขยับขึ้นหน้านะโทมี่ต้องขยับขึ้นหน้านิดหนึ่งครับโทมี่ขยับขึ้นหน้าหน่อยนะขยับขึ้นหน้าหน่อยครับโอเคมาเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนโพสท่านะครับเสิร์ฟความน่ารักความสดใสให้กับทุกคนได้ดูหน่อยโอเคไหมขอสักสองโพสแล้วกันอ่ะเริ่มจากโพสที่หนึ่งเลยหนึ่งสองสามอ่านี่นะครับโอ้โหโพสคู่แบบนี้เลยนี่อื้อหืออื้อหือน่ารักมากอ่ะขอดูท่าที่สองครับท่าที่สองท่าที่สองยังไงฮะยังไงครับอ๋อไปแอบอยู่ด้านหลังแอบอยู่ด้านหลังนะครับอ๋อนี่อ๋อน่ารักโอเคนะครับเอางี้เอางี้นะครับเสิร์ฟไปแล้วสองท่า POLCASAN โอ้โหหมุนตัวโชว์ด้วยในฐานะที่เราอะออกงานบ่อยนะครับนิดหนึ่งแล้วก็เป็นดาราเด็ก หนึ่งร้อยเค แล้วด้วยตอนนี้นะครับPOLCASAN ขอหนึ่งท่าวันนี้นะครับอยากให้แบบชวนชวนโทมี่เขาโพสหนึ่งขอท่าเด็ดๆหนึ่งท่าได้ไหมอ่าได้เลยใช่ไหมมาอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโทมี่ขยับไปหน้าอีกแค่สองก้าวนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคด้านนี้ต้องขยับหน้าด้านนี้ต้องชวนถอยหลังทุกทีเลยนะครับPOLCASAN เนี่ยโอเคขอหนึ่งท่าจะเป็นท่าประมาณไหนฮะจะได้บอกโทมี่ก่อนจะได้จะเป็นท่าประมาณไหน
เอาเป็นท่าดอกไม้
เป็นท่าดอกไม้มือต้องทำยังไงนะอ๋อเอามือจับที่ประมาณแก้มแก้มตัวเองใช่ไหม
แล้วก็แล้วแล้วก็เอียงหัวนิดหน่อย
ต้องเอียงซ้ายหรือเอียงขวาครับอ๋อเอียงซ้ายเอียงซ้ายแบบนี้นะครับอ่ะโทมี่ลองดูนะครับโพสเป็นท่าดอกไม้เนาะเอามือ
แล้วก็ยกขาอีกข้างหนึ่ง
ยังไม่จบเลยครับเนี่ยต้องลดขาไปข้างหนึ่งด้วยไหนดูสิอ๋อแล้วยกขาหนึ่งข้างโทมี่สู้นะลูกนะครับที่เป็นกำลังใจให้โอเคน่าจะพอได้อยู่เอามือเอามือเอามือมามาจับที่แก้มอ่าแล้วก็เอียงเอียงคอเอียงหัวด้านซ้ายแล้วก็ยกขาหนึ่งข้างได้ไหมได้นะโอเคหนึ่งสองสามมาฮึบเออโอ้โหดูฮะสุดยอดนะครับสุดยอดนี่เออฮึบฮึบอ่ะเก็บภาพเก็บภาพไปได้เลยฮะโอเคอ่ะน่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โหน่ารักจังเลย อันนี้คือถือว่าเป็นแบบท่าที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตกหลุมรักเลยใช่ไหมฮะโฟกัสซัง ไม่ได้ยินนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านี้คือแบบทำปุ๊บทุกคนตกหลุมรักเลยใช่ไหมฮะ อ่า โอเคนะครับอ่ะโทมี่เป็นไงบ้างนี่ทำท่าเมื่อสักครู่นี้น่ารักเนาะชอบไหมชอบไหมทุกคนชอบหมดเลยนะทุกคนชอบไหม อ่าชอบส่งให้กับโทมี่ของเราหน่อยโอเค อ่ะดังนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยว โบก้าซัง เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนี่ไงนะฮะ มาแล้วไงนะฮะ มาร่วมงานแต่มาสร้างตำนานนะวันนี้โอเคไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างปกติดีทุกอย่างปกติดี อ่ะทีนี้นอกจากการโพสท่านะครับเห็นว่าทั้งโทมี่และโพก้าซัง มีจังหวะน่ารักน่ารักมีสเต็ปการโยกด้วยใช่ไหมเอออยากเห็นนิดนึงว่าจะน่ารักสดใสขนาดไหนพร้อมไหมโทมี่พร้อมไหม โทมี่พร้อมนะครับยังยังโพก้าซังยังไม่ได้ถามนะครับตอบก่อนตลอดพร้อมไหมโพก้าซังพร้อมไหม ฝั่งนี้อุ้ยน้อยใจน้อยใจพร้อมไหมพี่อาร์ตขอโทษพี่อาร์ตขอโทษไม่ใช่อย่างนั้นลูกไม่ใช่อย่างนั้น เราเราอุ้ยพี่อาร์ตขอโทษนะครับไม่ต้องน้อยใจนะไม่ต้องน้อยใจนะโอเคไหม โอเคไม่งอนแล้วนะไม่งอนแล้วนะมาเดี๋ยวเราโชว์สเต็ปความน่ารักของทั้งคู่พร้อมกันเลยทั้งโทมี่และโพก้าซังนะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว music มา นี่โอ้โห น่ารักมากนะครับนี่แหละครับความสดใสแบบนี้นะฮะน้องโทมี่ของเราเป็นมาสคอตแรกของดอยคำเลยนะครับแล้วก็เปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับวันนี้นอกจากมาเสิร์ฟความสดใสกับทุกคนแล้วยังชวนเพื่อนมาด้วยนะครับโอ้โหนี่ อ่า นี่นะ นี่อื้อหืออื้อหือ ฮึบมาอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมาเลย ฮึบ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  เออ โอเคเอาเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับโทมี่และโฟกัสซังนะครับผมเอาล่ะโอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟความสดใสความน่ารักให้กับเพื่อนๆทุกคนที่อย่างเต็มที่เลยนะครับก่อนจะลงจากเวทีนี้ไปสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวให้ทั้งโทมี่นะครับแล้วก็ จะว่าไปเคมีเขาก็ดีเหมือนกันนะ จะว่าไปจะว่าไปเออ เคมีเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเค อ่ะดังนั้นโทมี่ครับผมก็สั่งอยากให้แบบว่าส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บเอาแบบใหญ่ๆเลยให้กับทุกๆคนในวันนี้ที่มาร่วมงานโอเคไหมอ่าโอเคพร้อมแล้วจัดไป นี่ อ่า โอ้โหน่ารักมา นะครับ เออยังไงอะ ยังไงอะ ยังไงอะอ่าโอเคเอาละครับเรียบร้อยครับขอบคุณน้องโทมี่แล้วก็POLCASANด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะครับน่ารักมากโทมี่POLCASANนะโทมี่POLCASANเออโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณน้องโทมี่ครับขอบคุณPOLCASANด้วยนะ โอเคครับน่ารักมาก เอาละเดี๋ยวให้ลงไปพักผ่อนข้างล่างก่อนนะครับนี่แหละครับน้องโทมี่ของเราซึ่งเป็นมาสคอตแรกนะครับของทางPOLCAMที่จะมาเสิร์ฟความสดใสความน่ารักนะฮะความเฟรชชี่แบบนี้ให้กับทุกๆคนนะครับพบเจอกันก็จะมีแต่รอยยิ้มเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเอาละนะครับผ่านไปนะสำหรับน้องโทมี่และก็POLCASANนะฮะแต่ว่าช่วงต่อไปครับทุกท่านครับเราจะเข้าสู่อีกช่วงสำคัญเลยครับเพราะว่าเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับในแคมเปญนี้ครับกับ Drink to Share คุณดื่มเท่ากับ